เป็นโรคไตค่ะโรคขั้นสามขั้นสี่ตับก็ไม่ดีตัวดำแล้วก็หน้าเหลืองตาเหลืองก็เราก็เออกินแล้วดีรู้สึกว่าสดชื่น
อืม ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมโจนะครับ ก็มาจิวพัฒน์สัญจรนะครับ มาพบกับ เอ่อ ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ คุณระพีพันธ์นะครับ ที่ดอยอินทนนท์จังหวัด
จังหวัดเชียงใหม่
พี่ผ่องทานตัวเจลเนี่ยมากี่ปีได้แล้วอะครับ
ประมาณสิบปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วจริงๆตอนที่ตอนนั้นเป็นโรคอะไรอะครับ
เป็นโรคไตค่ะโรคไตแบบจะขั้นสามขั้นสี่แล้วมั้งเพราะว่าตัวดำ
อืม ผิว ผิวไม่ค่อยดี
แล้วก็หน้าเหลืองตาเหลืองหมดเลยตับตับก็ไม่ดีค่ะเพราะว่าเป็นโรคกรรมพันธุ์พ่อแม่ตับไม่ดีแล้ว
ตอนนั้นเห็นว่าพอเริ่มมีปัญหาสุขภาพมีเพื่อนเป็นใครมาแนะนำอะครับ
เป็นเป็นเพื่อนก็คุณวิไลพรก็เป็นคนบ้านเดียวกันเขาไปแต่งงานอยู่ที่ประจวบเขาก็บอกว่าเออเอามาให้กินเราก็โอ้ทำไมแพงจังเลยแต่เขาบอกว่าถ้าไม่ดีจริงฉันไม่เอาตังค์ก็ได้เขาบอก
อ๋อ อ๋อ
ก็เราก็เออกินแล้วดีแล้วก็ส่งตังค์ให้เขา
อ๋อ แปลว่าตอนนั้นกิน เขา เขาแนะนำสี่ เอาสองกล่องเนี่ยอะไร
สองกล่องกับอูมิกับเอสโซค่ะ
แล้วพอทานไปแล้ว
รู้สึกว่าโอ้ทำไมเราวันนี้เราสดชื่น
อืม
ปกติไม่สดชื่นไงคะจะป่วยตลอด <laughs> รู้สึกกินเกือบประมาณสักครึ่งเดือนเพราะเราป่วยมากเนาะเราก็รู้สึกว่าดีขึ้นก็หมอบอกก็บอกว่าเออจะฟอกไตนะอย่างง้นอย่างงี้จ้ะเราก็กลัวกลัวมากกลัวฟอกไตนี่แหละ
อืม ตอนนั้น อืม อืม ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่อะครับพี่
ประมาณสี่สิบกว่า
โอ้โฮ ถ้าสี่สิบจะต้องฟอกก็ถือว่าฟอกเร็วไปนะครับ
<laughs> เพราะว่าป่วยตั้งแต่เด็กเลยฮะเป็นโรคป่วยแบบออดแอดแอดไม่แข็งแรง
อืม พอทานไปปุ๊บรู้สึกสดชื่นภายในครึ่งเดือน
ค่ะ
โอนตังเลย
โอนตังโอนตังแล้วก็สั่งใหม่
อ๋อ คราวนี้สั่งอะไรบ้างเข้ามาบ้างอะครับ
เออเขาก็แนะนำว่าไอ้ตัวไอ้กรีนก็ดีนะแล้วก็สั่งกรีนอีกแล้วกินพร้อมกันเลยสามตัวจากนั้นก็อู้รู้สึกว่าดีอู้ผิวคนไหนมาทักก็ทำไมทำอะไรมาผิวใสกำลังทีทีนี้เราไม่กินยาหมอละเราก็ไม่ไปหาหมอเลยกินไอ้นี่อย่างเดียวเลยประมาณสองปีเขาก็ถามบ้านนอกแล้วเขาถามมีกิ๊กหรือเปล่าทำไมสวยขึ้น
อืม อ๋อ อ๋อ
<laughs> ปกติเราแบบเออไม่ไม่สวยอยู่แล้วดำเนี่ยตอนนี้ก็ทานติดต่อกันเรื่อยๆแต่แต่ตอนที่ว่าสุขภาพดีจนแบบว่าเราไปเช็คแล้วไม่มีอะไรเราก็หยุด
แล้วตอนไหนถึงกลับมากินอีกอะครับ
รู้สึกว่าป่วยอีกเริ่มป่วยก็ไปเช็คสุขภาพเขาก็บอกว่าเกล็ดเลือดต่ำก็เลยกินอีกก็กินต่อมา
อืม แล้วพอกินแล้วก็ไปตรวจ
ตรวจตรวจก็
แล้วผลผลก็ดีอีก
ผลก็แบบว่าปกติ
แปลว่าตอนนี้ของเจลของเราเนี่ย
ค่ะ
ตัว UMI ตัว EXO เนี่ยก็คือเป็นอาหารเสริมสามัญประจำบ้านของพี่ผ่อง
ค่ะประจำบ้านเลย
คือประมาณว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพก็กิน แต่ถ้าเกิดว่าแข็งแรงดีแล้วก็พัก
กิน พักค่ะ
โอ้
เราก็ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะแต่คนอื่นเขาอาจจะคิดว่าแพงเนาะแต่สำหรับเราคิดว่าเดือนหนึ่งเราหาเงินได้สักสองสามหมื่นเนาะแล้วก็แบ่งกินแล้วก็ทำงานได้ก็โอเคเอ่อถ้าไม่มีเอเจลกับตัวนี้นะคะ ก็อาจจะไม่มีอายุถึงตอนนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นป่วยหนักมาก ก็ตอนนี้ก็กินอันนี้มาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็สุขภาพดี ขายของได้ ก็ไม่เสียดายเงินที่เสียไปค่ะ ถ้าไม่มีตัวนี้อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว <chuckles> อร่อยนะคะ อร่อยมากค่ะ เชื่อมั่นจริงๆนะคะ เพราะเรากินแล้วเราแบบตัวอื่นนี่สู้ไม่ได้ กินมาเยอะมากอะ ถ้าคนอยากมีสุขภาพดีก็กินอันเนี้ยไม่ต้องเสียดายเงิน ถ้าคนคนไม่ป่วยมันจะไม่รู้ว่ามันมีคุณค่าขนาดไหนอะ แต่เราป่วยเรารู้ ก็ร้านที่ถนนก็เนี่ยขายทุกอย่าง ตั้งแต่รองเท้าหมวกเสื้อผ้ามีหมดเลยค่ะ ดูแบบทึบๆแต่ข้างในมีของเยอะค่ะ
โอ้เดี๋ยวเราเดินไปดูนิดนึง